สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทุกท่าน NokBan Channal วันนี้ จะนำทุกท่านมารับฟังโอวาทธรรม ของพระอาจารย์คมอภิวโร ในหัวข้อ อยากรวยต้องทำบุญด้วยปัญญา อย่าทำบุญด้วยตัณหา ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ที่วัดป่าธรรมคีรี เพียงอาหารบิณฑบาตก็พอขบฉันแล้ว อาจมีขาดแคลนไม่พอบ้างก็บางครั้ง พระอดได้ไม่ลำบากนัก จึงบอกให้พิจารณาออกแจกชาวบ้านผู้เดือดร้อนจะได้ประโยชน์มากกว่า ไม่ใช่ว่าวัดรวยนะ วัดก็มีหนี้ค้างชำระ มีรายจ่ายเยอะเหมือนกัน แต่อะไรที่ช่วยกันได้ก็ต้องช่วยกัน ประเภทเก่งคนเดียว ดีคนเดียว หวังจะรอดอยู่คนเดียว พวกนั้นไปไม่รอดสักราย แต่ถ้าเมื่อไหร่เราสามัคคีกัน อะไรก็ทำลายพวกเราไม่ได้ รบก็ชนะ สงบก็มีความสุข อาจไม่หรูหรา แต่ว่ามันสมบูรณ์พูนสุขในตัว ที่แจกนี่เป็นกำลังใจกัน ให้สู้ชีวิตกันต่อไป อาจช่วยไม่ได้ตลอด แต่ก็แก้ไขความเดือดร้อนเฉพาะหน้าได้ ขอให้มีสติในการใช้ชีวิต จงมีสัจจะ อย่าไปลักขโมยใคร อย่าคดโกงใคร เราอาจจะจน แต่เราจะไม่เลว ขอให้มีธรรมะเป็นที่พึ่ง ถ้าเชื่อพระธรรม มีศีลอย่างน้อย2 ข้อ เราจะจนชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย ศีล2 ข้อที่ว่านั่นก็คือ ไม่ลักทรัพย์หนึ่ง ไม่ยุ่งกับสุราและยาเสพติดหนึ่ง เพราะว่าการลักขโมย คดโกง คือการทำลายทรัพย์เขา บาปมันจะส่งผลมาตัดลาภของเรา ทำให้เรายากจน การดื่มสุราพึ่งยาเสพติด นอกจากเปลืองเงินแล้ว พิษสงของมันจะทำให้เราขาดสติ สติเมื่อขาดสติก็ทำเลวได้ทุกชนิด ลูกฆ่าแม่ฆ่าพ่อ ข่มขืนลูกมีให้เห็นเกลื่อนไป ขาดสติแล้วผิดศีลได้ครบทุกข้อ สมองพัง เกิดมาชาติหน้าก็ไม่สมประกอบ หนักหน่อยก็เป็นบ้า สติไม่ดี เบาหน่อยก็บ้องบ้องมึนมึนเพี้ยนเพี้ยน เป็นที่รังเกียจของคนรอบข้าง ศีลสองข้อนี้ ถ้าใครปฏิบัติได้ ชาติต่อไปไม่จน ยิ่งรักษาศีลได้มากข้อกว่านี้ ยิ่งจะรวยใหญ่ แต่สำหรับคนที่อยากรวยในชาตินี้ นอกจากมีศีลแล้ว ต้องเพิ่มความขยันหมั่นเพียรมากๆ อย่าขี้เกียจ งานสุจริตอะไรทำได้ก็ให้ทำ เมื่อมีรายได้มา หัดหยอดกระปุกไว้ทำบุญทีละบาท2 บาท ไม่ต้องหยอดมาก นิดเดียวพอ แต่ขอให้ทำบ่อยๆ ทำตอนใจสบายๆ ไหว้พระก่อน ให้จิตใจนึกถึงพระพุทธเจ้า พระธรรม พระอริยสงฆ์ ท่องในใจ พุทโธ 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 แล้วหยอดกระปุกไว้ พอรวบรวมได้สักหน่อย ก็ไปซื้อของใส่บาตรพระในตอนเช้า วัดไหนก็ได้ไม่เจาะจง เอาที่ใกล้บ้านก็ดี ถ้าไม่มีเวลาใส่บาตร ว่างเมื่อไหร่ก็ไปวัด เขามีบุญอะไรก็ร่วมบุญกับเขา วัดไหนก็ได้ เลือกตามที่ศรัทธา 1. สังฆทาน 2. วิหารทาน 3. สร้างพระพุทธรูป 4. ธรรมทาน ทำอย่างนี้เป็นการสร้างทานบารมี ทานบารมีจะทำให้เกิดลาภคล่องตัว คนจะรวยนะ แต่อย่าลืมต้องขยันทำมาหากินด้วย ไม่ใช่รอโชคช่วยอย่างเดียว เวลาทำบุญให้ทาน ให้ไปแล้วจงอย่านึกเสียดาย บุญจะตกทันที ผลจะน้อย หรือว่าอาจจะไม่ได้รับผลก็ได้ ข้อนี้น่าสนใจนะ อย่าให้ตัวโลภ ตัวตระหนี่ ตัวหลง ตัวเมามาตัดรอน ถ้าจิตหมองอย่างนี้ไม่รับรองผลนะ กิเลสในใจมาทำลายตัวเอง บางคนที่ฟุ้งมากๆ ไม่มีสติ ยิ่งน่าสงสาร ปรุงแต่งไปปรุงแต่งมา จนกิเลสมัดคอตัวเอง เต้นผางๆ น่าสลดสังเวช อาตมาจึงเตือนทุกท่านเสมอ ให้พิจารณาให้ดีก่อนทำบุญทุกชนิด เราทำเพื่อตัดกิเลส ทำลายความโลภ ความเห็นแก่ตัว ไม่ใช่ทำเพราะบ้าบุญ เมาบุญ ให้ทำบุญด้วยปัญญา อย่าทำบุญด้วยตัณหา รีบละบาปออกจากจิตใจก่อนเถอะ ถ้าใจเลว วาจาเลว การกระทำเลวไปด้วย ยิ่งอยู่ในครอบครัวที่ไม่มีศีล ยิ่งยุ่งใหญ่ เดี๋ยวนี้คนมุ่งทำทานแต่ไม่รักษาศีล อาตมาจึงว่าล่ะ บาปดีกว่าทำบุญนะ ละความเลวของตนเองก่อนดีที่สุด ควรรีบทำอย่างว่องไว เรื่องของคนอื่นเลวยังไม่รู้จริงหรือปลอมเลย เราชอบไปสอดรู้สอดเห็น แถมไปนินทาต่อ สร้างกรรมเพิ่มเข้าไปอีก เรื่องตัวเราเลวเอง กลับทำมองไม่เห็น กิเลสมันไม่ยอมรับ ไม่ยอมแก้ไข มันถึงได้ติดขัด ไม่สว่าง ไม่คล่องตัวในชีวิตสักที พึงยอมรับเถอะว่า ไม่มีใครโกหกตนเองได้ เรื่องกิเลสในใจ มันทำเจ้าเล่ห์เจ้ากล มารยาได้สารพัด จิตใจตัวเองรู้ดีทุกอย่าง กรรมท่านบันทึกไว้ทุกขณะจิตที่คิดชั่วนั้น ตอนมีชีวิตไฟมันเผาใจอยู่ตลอด ตายไปก็หนีนรกไม่พ้นแน่นอน คนทำบุญจึงไม่ได้ไปสวรรค์เสมอไป เพราะทำบุญด้วยตัณหา ไม่ได้ทำบุญด้วยปัญญา ส่วนคนละบาปได้อาจไม่มีเงินทองมาทำบุญ แต่ว่าเขาเพียรละความชั่วตนเองเสมอๆ กลับได้ขึ้นสวรรค์มากมาย และยังเป็นปัจจัยส่งให้เจริญไปสู่พระนิพพานด้วย เรื่องละบาปทำบุญต้องตั้งอยู่ในความเพียรสี่ นั่นก็คือ 1. สังวรประทาน คือเพียรระวังไม่ให้ทำชั่ว 2. ปหานประทาน คือเพียรละความชั่วที่กำลังทำอยู่ 3. อนุรักขณาประทาน คือเพียรรักษาความดีที่มีแล้ว และ 4. ภาวนาประทาน ก็คือเพียรเจริญความดีให้ยิ่งขึ้น ไม่ใช่ว่าพอละบาปได้หน่อยไปทำบุญ แล้วกลับมาทำบาปใหญ่ต่ออีก อย่างนี้ใช้ไม่ได้นะ พยากรรมพยาเวรท่านจดบันทึกละเอียดเชียว ถึงเวลาพระยายมราชกระชากวิญญาณออกจากร่าง ต่อให้ทำบุญมากแค่ไหนก็ตาม ถ้าบาปมันแรงกว่า ต้องลงอบายภูมิสถานเดียว อาตมาจึงย้ำตลอดว่า การละบาปสำคัญ ละบาปทางกาย วาจา ใจ เป็นบุญอยู่แล้วในตัวของมัน เหตุมันเกิดจากความไม่มีสติ สติในที่นี้คือสัมมาสติเท่านั้น พวกที่บอกว่ามีสติฝึกสติอยู่ระวังเถอะ เป็นมิจฉาสติเยอะแยะ สติลอยๆ ตามดูอารมณ์เฉยๆ ไม่มีความระลึกได้ คอยชี้โทษให้เห็น ไม่มีกำลังห้ามทำชั่ว ไม่มีความละอายชั่วกลัวบาป โจรจะขโมยของ โจรมันมีสติดีกว่าเราอีก แมวจะจับหนูฆ่ากิน แมวก็มีสติของมันนะ พวกมิจฉาสติ สติพาทำเลว พาเกะกะระราน เจ้าเล่ห์เจ้ากล พวกนี้ไปนรก คนมีสัมมาสติจริงๆ จะประกอบด้วยปัญญา เขาจะระลึกรู้ได้ในตนเอง เห็นโทษชัด เห็นคุณชัด มีความละอายชั่วกลัวบาป สัมมาสติเขาไม่ปล่อยให้คนทำเลวแน่นอน แถมจะยิ่งตัดภพ ตัดชาติ ทำลายความยึดมั่นถือมั่น ละกิเลสไปโดยลำดับอีกด้วย ชาวบ้านเราแม้นจะยากจน แต่ร่ำรวยน้ำใจมาก มีชาวบ้านเล่าให้อาตมาฟังว่า ผมหยอดกระปุกได้ทีละบาท นึกรันทดท้อใจ อยากให้มีมากๆ เหมือนคนรวย จะได้หยอดทีละร้อย ทีละพัน อาตมาจึงตอบเขาว่า น้ำใจคนจนน่ะ 1 บาทก็เต็มบาท เป็นบาทที่ประเสริฐ อย่าไปนึกเทียบกับใคร บุญอยู่ที่ความเสียสละของใจ ก็มีร้อย มีล้านได้เหมือนกัน สำคัญว่าจิตอย่าหม่นหมอง รักษาจิตให้ผ่องใสไว้ จิตต้องมีพลัง ทำอะไรจึงจะสำเร็จเจริญรุ่งเรือง วิธีการทำบุญที่พระพุทธเจ้าท่านสอนมีหลายวิธี ท่านเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ 10 ประการ นั่นก็คือ 1. ทานมัย บุญสำเร็จจากการให้ 2. ศีลมัย บุญสำเร็จจากการรักษาศีล 3. ภาวนามัย บุญสำเร็จจากการอบรมจิตภาวนา 4. อปจายนะมัย บุญจากการอ่อนน้อมถ่อมตน 5. เวยาวัจจมัย บุญจากการขวนขวายช่วยเหลือผู้อื่น 6. ปฏิทานามัย บุญจากการอุทิศให้ส่วนบุญ 7. ปัตตานุโมทนามัย บุญจากการยินดีในความดีผู้อื่น 8. ธรรมสวนะมัย บุญสำเร็จจากการฟังธรรม 9. ธรรมเทศนามัย บุญสำเร็จจากการแสดงธรรม และ 10. ทิฏฐุชุกรรม ทำความเห็นให้ตรงความเป็นจริง ข้อ 10 นี่รวบยอดนะ การทำความเห็นให้ถูกต้องตรงตามความเป็นจริง คือปัญญาแท้ เพราะธรรมะคือธรรมชาติ ธรรมชาติแห่งความเป็นจริง เราพิจารณาในความเป็นจริงของธรรมชาติ เข้าใจธรรมชาติของกาย เกิดมาแล้วก็แก่เฒ่า เหี่ยวย่น เจ็บไข้ สุดท้ายก็ต้องตาย เน่าสลาย แตกดับเป็นดิน น้ำ ลม ไฟ ไม่มีสาระแก่นสาร เราจะมัวหลงกาย ยึดกายอยู่ กายก็ไม่อาจเป็นที่พึ่งเราได้ตลอด มันแค่ประคองหล่อเลี้ยงกันไป รอวันแตกดับเท่านั้นเอง เข้าใจธรรมชาติของจิต รู้สึกว่าดีก็ตาม ชั่วก็ตาม ชอบก็ตาม ไม่ชอบก็ตาม มันก็ของแตกดับทั้งหมด อารมณ์ก็แตกดับ ความคิดก็แตกดับ ผู้รู้ในสิ่งเหล่านั้นก็เกิดดับ เป็นเหตุปัจจัยสัมผัสกันแล้วแยกจากกัน เกิดเท่าไหร่ ดับหมดเท่านั้น ที่สุดแล้วตัวจิตตัวผู้รู้เองก็ยึดไม่ได้ จิตทั้งดวงเป็นอวิชชาทั้งดวง ปัญญาอย่างทราบลงทลายอวิชชาได้เมื่อไหร่ จะเปิดเผยจิตบริสุทธิ์ จะหลุดพ้นจากอัตตาตัวตน ความยึดมั่นถือมั่น เป็นอิสระจากสังสารวัฏขึ้นมา พิจารณากายอย่างไร พิจารณาจิตอย่างนั้น กายก็พัง จิตก็พัง รังของโรคหยาบ รังของโรคละเอียด โรคทางกาย โรคทางจิต อย่างสัมมาทิฏฐิ อย่างปัญญาจ่อลงในกาย ในจิต จะพบแต่ความดับหมด ทั้งสองรัง น่าเบื่อหน้าหน่าย มันจะคลายกำหนัดยินดีเอง คลายความมัวเมา คลายความลุ่มหลงได้ เดินปัญญาทลายรวงรังของกิเลสให้สิ้นซากในชาตินี้ เอาให้สิ้นภพสิ้นชาติ จะได้ไม่ต้องลงมาเกิด ทำสงครามรบกับกิเลสอีกชาติต่อไป เหนื่อยยากทุกข์ทรมานกัน ไม่รู้จักสิ้นสุดพอกันเสียที ผู้ใดภาวนามีกำลังสมาธิตั้งมั่น ให้มันพิจารณาอย่างนี้ มันจะเกิดความเบื่อหน่าย เมื่อเบื่อหน่ายก็คลายกำหนัด เมื่อคลายกำหนัดก็รู้เท่าทันได้ รู้เท่าทันกาย รู้เท่าทันจิต รู้เท่าทันสภาวะ รู้เท่าทันธรรมะ รู้เท่าทันอย่างนี้ย่อมพ้นทุกข์ได้ พระก็เป็นกำลังใจให้โยม โยมก็เป็นกำลังใจให้พระด้วย พระท่านทำกิจของสงฆ์ ดำรงพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรือง โยมอย่าทิ้งธรรมะก็แล้วกัน พระธรรมท่านจะเลี้ยงคนดี คุ้มครองคนดี สุดท้ายแล้วความดีจะชนะทุกอย่าง อาตมาก็ขออาราธนาบารมีพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ พระธรรมทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ พระอริยสงฆ์ทั้งหมด โปรดสงเคราะห์ให้ทุกท่านชนะตลอด ปลอดภัยทุกทิศ อุดมลาภ ร่ำรวยมากๆนะ รวยอาหารการกิน รวยเงินทองของมีค่า รวยสัมมาสติ รวยวิชา รวยปัญญา รวยธรรมทุกประการเทอญ นี่คือเรื่องราวดีๆ ที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆ มาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันค่ะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ